ทันตแพทย์หญิงมาลีวันธนาศิรินะคะ ตำแหน่งทันตแพทย์เชี่ยวชาญ ตอนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรม และก็หัวหน้ากลุ่มงานประกันสุขภาพยุทธศาสตร์ และสารสนเทศทางการแพทย์ของโรงพยาบาลลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ สำหรับงานที่ ได้ปฏิบัติมาตลอดชีวิตการทำงาน สามสิบสาม ปีนะคะ ณ ปัจจุบัน เป็นการพัฒนาระบบบริการทันตกรรมให้กับ คนจังหวัดปทุมธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอำเภอลำลูกกา ณ ปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลลำลูกกาได้พัฒนาระบบบริการทันตกรรมที่ต้องบอกว่าเทียบเท่าระดับเอกชนนะคะ อยากเชิญชวนหลาย ๆ ท่านมาเยี่ยมชมที่โรงพยาบาลได้นะคะ แล้วก็อยากให้ทันตแพทย์ หลาย ๆ จังหวัดหลาย ๆ ที่มองเห็นคุณค่าของการพัฒนาให้ประชาชนใน ในพื้นที่ชนบทเนี่ยได้มีโอกาสได้รับบริการทันตกรรมที่ทันสมัย แล้วก็มีมาตรฐานเหมือนกับ คนที่อยู่ในเมืองใหญ่ ๆ นะคะ นอกจากที่ได้ได้พัฒนาระบบบริการของโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็มีการพัฒนาระบบบริการทันตกรรมในเชิงรุกด้วย ก็คือเราให้การดูแลคนไข้รุกไปในพื้นที่มีการเยี่ยมบ้านดูแลคนไข้ที่มีภาวะพึ่งพิง เช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่มีปัญหาที่ไม่สามารถเดินทางเข้ามารับบริการได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ได้ปฏิบัติงานมา
ดิฉันจันสิริศรีทาบุตรนะคะ ได้ทำงานปฏิบัติงานร่วมกันเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คุณหมอก็เป็นคนที่แบบทำให้เกิด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ ให้ ให้เรามีแนวคิดที่มันคิดเป็นเชิงระบบอ่ะ ส่วนหนึ่งที่เป็น จุดเด่น จุดเด่นแล้วก็เป็นแรง แรงพลังที่ทำให้เราแบบเป็น เป็นไอดอลของเราก็คือในเรื่องของความมุ่งมั่น คือเป็นคนกัดเรื่องอะไรไม่ปล่อยอ่ะ ก็คือไปทำไปให้สุดทาง ขอแสดงความดีใจนะคะ กับคุณหมอในการได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองห้าหกห้า นะคะ ที่ ที่แบบเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ แล้วก็สมควรที่จะได้รับนะคะ คุณหมอสมควรที่จะได้รับ แล้วก็ ได้ได้รับคุณค่านี้แล้วก็ได้ได้ได้พัฒนาแล้วก็เป็นกำลังใจในการพัฒนางานต่อๆไปค่ะ
สำหรับคติประจำใจในการทำงานนะคะ ก็คือความมุ่งมั่นอดทนที่จะทำงานแล้วก็แก้ไขปัญหา ปัญหาทุกอย่างมีไว้ให้แก้ แรงบันดาลใจที่ทำให้ทำงานอย่างเต็มที่มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งพระองค์ท่านเป็น ต้นแบบในการของคนทำงานที่มีความมุ่งมั่น แล้วทำงานอย่างสุดความสามารถเต็มกำลัง ทำสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากเพียงไหนก็ทำให้ดีที่สุด ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ งานทุกชิ้นประสบความสำเร็จค่ะ เมื่อเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วทำอย่างดี งานจะสำเร็จเสมอค่ะ สำหรับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นที่ได้รับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็มีความภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่ได้รับรางวัล ถือเป็นเกียรติ ให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ วงตระกูลที่ได้รับรางวัลนี้ ครอบครัวดีใจมากค่ะ รวมทั้งตัวหมอเองก็มีความภาคภูมิใจ และขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำลูกกานะคะ คุณหมอวรยาโบสุวรรณ รวมทั้งท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ ที่ได้กรุณาส่งผลงานให้หมอมาลีได้มีโอกาสได้แสดงผลงานให้จังหวัด ได้เห็นผลงานในครั้งนี้ และได้รับเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ